สูตรนี้เพื่อนๆมีอะไรอร่อยๆในตู้เย็นก็เอามาใส่ได้เลยนะคะ จะเป็นเบคอน ปูอัด หรือว่าจะเป็นเนื้อกุ้งเนื้อไก่ได้ทุกอย่างเลยค่ะ ทำง่ายๆด้วยวัตถุดิบในครัว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับเครปเวียดนาม ทำง่ายๆร้อนๆ ทำจากแป้งเวียดนามหรือแป้งสลัดโล หรือเป็นแป้งห่อแหนมเนืองแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ขั้นตอนแสนง่ายเลยนะคะ ได้เครปหน้าตาดีเอาไว้ทำทานที่บ้าน เดี๋ยวมาดูขั้นตอนง่ายๆกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาเตรียมไส้ก่อนเลยนะคะ เริ่มจากใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย น้ำมันร้อนแล้วใส่หมูสับลงไปเลยค่ะ ตามด้วยกุนเชียง เอามาหั่นลูกเต๋านะคะ แล้วก็แครอทซอยลูกเต๋าเหมือนกันเล็กๆนะคะ ปรุงรสง่ายๆด้วยซอสถั่วเหลืองเล็กน้อยค่ะ เหยาะพริกไทยซะหน่อย โรยต้นหอมเลย เพิ่มสีสันความสวยงามและก็กลิ่นหอมด้วยค่ะ ถ้าบ้านไหนไม่มีขวดที่เป็นขวดใส่ที่บีบ ซอสมะเขือเทศหรือน้ำมายองเนส เจ๊ปานก็มีวิธีง่ายๆที่จะดัดแปลงที่บีบแบบชั่วคราวนะคะ เจ๊ปานก็จะใช้ถุงร้อนแบบนี้ค่ะ ถุงใส่แกงนะคะ ถุงมาตัดปลายแหลมนะคะ เราก็จะพับถุงมุมหนึ่งให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็ตัดให้เป็นทรงสามเหลี่ยมจากบนลงล่างแบบนี้เลยค่ะ ก็จะได้เป็นทรงนี้เลย เสร็จแล้วเราก็จะใส่ซอสมะเขือเทศหรือน้ำมายองเนสลงไป ที่บีบแบบชั่วคราวนะคะ ใช้นิดเดียวไม่ต้องใช้เยอะก็จะใช้แบบนี้ ได้นิดหน่อยไม่เยอะมากนะคะ แล้วเราก็ขดเข้าหากันให้ถุงเป็นเหมือนทรงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็หาหนังสติ๊กผูกแน่นๆ เท่านี้ก็ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเวลาจะใช้ก็ตัดก้นนิดนึงเรียบร้อยแล้วค่ะ แบบฉบับเร่งด่วนใช้ง่ายๆครั้งเดียว ผัดไส้เสร็จแล้ว เตรียมกระทะอีกใบหนึ่งนะคะ เปิดแก๊สอ่อนๆ แล้วก็วางแป้งเวียดนามแบบนี้ลงไปเลยค่ะ แป้งเวียดนามหรือแป้งห่อสลัดโลหรือแป้งห่อแหนมเนืองนะคะ ตอกไข่ลงไปเลย หาทัพพีเกลี่ยให้ไข่แตกอยู่ในพื้นที่ของแป้ง เกลี่ยแป้งจนไข่เริ่มสุกแล้วนะคะ น่าทานมากๆเลยเพื่อนๆ เราก็จะใส่เครื่องและไส้ ใส่เต็มที่เลยค่ะ ทำทานเองนะคะ โรยต้นหอมเพิ่มสีสันหน่อย เสร็จแล้วน้ำมายองเนสที่เราทำไว้ในถุงเล็กๆนะคะ ตัด ตรงจุกนิดนึงค่ะ บีบลงไปเลย ซอสมะเขือเทศด้วย ตัดจุกเลยค่ะ ไข่สุกทั่วแล้ว พับแป้งเลยนะคะ พับให้เป็นทรงเคปเลย พับครึ่ง แล้วก็อีกชั้นหนึ่งค่ะ เท่านี้ก็ได้เคปร้อนๆ เอาไว้เสิร์ฟได้เลย น่าทานมาก จะทานเป็นมื้อเบรก มื้อว่าง มื้อเช้า ได้ทุกมื้อเลยค่ะ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ เจ๊ปานขอตัวไปทานเครปเวียดนามก่อน ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ